สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษมาดูกันซิว่าดวงประจำสัปดาห์นี้ของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวราศีเมษด้วยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษคือ 6 ไม้เท้า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอดีตที่คุณได้เพียรพยายามทำมา สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ เด็กถ้วย การรอคอยข่าวสารที่น่ายินดี เป็นลักษณะของบุคคลที่รอคอยข้อความรักหรือ ข้อความที่ ทำให้รู้สึกปิติยินดี หรือบางคนอาจจะมีศิลปะ มี เขาเรียกอะไรนะมีไอเดียมีศิลปะ ในความคิดอะ เกี่ยวกับศิลปะทำอะไรเกี่ยวกับศิลปะ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกของชาวราศีเมษนะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวัง ชาวราศีเมษ คุณคาดหวังที่จะ มี สี่ไม้เท้านั่นก็หมายถึง ชาวราศีเมษคาดหวังที่จะมี หน้าที่การงานที่มั่นคงมีกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองและ ชาวเมษบางคนอาจจะมีความคิดที่อยากจะปลูกบ้านหรือซื้อบ้านใหม่ ปลูกบ้านใหม่หรือซื้อบ้านใหม่ ก็เป็นได้เช่นกัน หรืออาจจะ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ชาวเมษรอคอยอ่ะคือคุณคาดหวัง ที่จะได้เฉลิมฉลอง สิ่งที่คุณรอคอย โอเคขอโทษค่ะ ไพ่อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนี่ย9ถ้วย ชาวราศีเมษคุณ มีความภูมิใจ ใน สิ่งที่คุณมีอยู่ มีความสุข มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีที่คุณมีอยู่ หรือ ชาวเมษบางท่านก็อาจจะ กินเยอะ ทานเยอะ ทำให้ มีโรคอ้วนหรือเปล่า ชอบกินจุกกินจิกอย่างเนี้ยเนาะ หรือไม่ก็เมษบางคนก็อาจจะมีความ เขาเรียกอะไรนะ ทำตัวมีความสุข เกินกว่าเหตุอะ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้สุขขนาดนั้น แต่ก็ทำตัวเหมือนตัวเองมีความสุขอะนะ9ถ้วย หรือพูดง่ายๆก็คือมีความหยิ่ง ยโสอยู่ในตัวชาวเมษ9ถ้วย ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังไม่มี อะไรพร้อมเต็ม10มีแค่9ขาดไป1ถ้วยแต่คุณก็มีความ หยิ่งผยองว่าตัวเอง มีครบแล้วมีสมบูรณ์แล้วอะไรประมาณเนี้ย คือทำตัวมีความสุขเกินกว่าเหตุเกินกว่าที่ความเป็นจริงเป็นอยู่ โอเค อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยอัศวินถ้วย มีคนมาหยิบยื่น โอกาสดีๆให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรัก การเงิน เน้นไปเรื่องความมีน้ำใจ เขามาหยิบยื่น น้ำใจไมตรีให้ หยิบยื่นโอกาสให้ กับชาวราศีเมษ จริงไหมใครมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้เรื่องการงานการเงิน หรือความรัก มาเล่าสู่แม่หมอฟังบ้าง ส่วนไพ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้6เหรียญ การให้และรับที่เท่าเทียมกัน จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณหรือแม้แต่ตัวคุณ อาจจะ มีความคิด ว่าคุณอยากให้ชีวิตของคุณเนี่ย ได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับหรือชาวราศีเมษบางคนอาจจะมีความคิดที่อยากจะช่วยเหลือมูลนิธิทำบุญ ช่วยคนยากไร้ หรือชาวเมษบางคนอาจจะรอคอยคำตอบจากธนาคารคืออาจจะไปกู้ยืมเงินธนาคารเอาไว้อะนะ ก็ ทางธนาคารเขาก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมว่าคุณจะมีศักยภาพที่จะ ผ่อนผันได้ไหม ถ้าไม่มีศักยภาพพอก็อาจจะขอไปหมื่นให้5,000อะไรแบบเนี้ย ก็ถ้าขอเยอะก็อาจจะถูกลดหย่อนลงมา <coughs> ก็คือตามศักยภาพที่คุณจะสามารถผ่อนได้นะ ธนาคารเขาจะพิจารณาอย่างรอบคอบ อย่างเป็นธรรม ไพ่สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือสี่ถ้วย เมื่ออดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษอาจจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณ แต่คุณเป็นคนช่างเลือก ช่วงนั้นอาจจะช่างเลือกเรื่องมากเรื่องเยอะ ก็เลยพลาดโอกาสดีๆไป ตอนนี้คุณรู้สึกเสียดาย อยากให้มีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณใหม่อีกครั้ง ก็เป็นได้เช่นกันอ๋อ เดี๋ยวสิ คลิปแรกก็ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ โอเค ไพ่คำแนะนำของคุณ The Star คุณยังมีความหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่นะ ชาวราศีเมษอย่าเพิ่งถอดใจ คุณหวังสิ่งใดอยู่ ก็จงมีความหวังต่อไป คุณจะมีโอกาสได้มีความสุข ความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็จะได้สมปรารถนาแน่นอน ไพ่แนะนำมาแบบนั้น ให้คุณมีความหวัง และบางคนถ้าดวงดีหน่อย ก็คืออยากได้อะไรก็จะได้ตามที่ตัวเองปรารถนานะ มีกินมีใช้ไม่ลำบาก มีความสุขพอประมาณว่างั้นเถอะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ The Moon คุณยังมีความวิตกกังวลอยู่ อาจจะยังมีความระแวง หรือบางท่าน ก็อาจจะคิดว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเนี่ย คือมีความวิตกกังวลเยอะ แล้วก็ชาวเมษบางคนอาจจะรู้สึกได้ว่าตัวเองอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นหรือเปล่า ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวราศีเมษก็คือ ราชาดาบ <coughs> อันนี้ไพ่น่าจะแนะนำมากกว่าว่าขอให้คุณ ใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ อย่า หุนหันพลันแล่น ขอให้คุณคิดแบบผู้ใหญ่ ถ้าบางคนชาวเมษที่มีเรื่องต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยนะ ไพ่ก็แนะนำคุณว่า คุณจะได้เจอลักษณะบุคคลที่เป็นคนที่เถรตรง ใช้เหตุผล อยู่เหนืออารมณ์ คือจะต้องใช้เหตุผลตัดสินใจไม่ใช้อารมณ์ คุณจะได้รับความเป็นธรรมแน่นอน ถ้าชาวเมษคนไหนที่มีเรื่องฟ้องร้องต้องขึ้นลงขึ้นศาลอย่างเงี้ยเนาะ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากบุคคลคนนี้หรือท่านนี้แน่นอน ท่านเป็นคน เถรตรง ใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ ไว้ใจได้ โอเคค่ะ ชาวเมษขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ อ้อ ถ้าชาวเมษบางคนเนี่ยที่อาจจะกำลังมองหางานทำอยู่เนาะ ถ้าไพ่ใบสรุปนี้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับราชการจะดีสำหรับคุณเนาะ โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายชาวราศีเมษประจำสัปดาห์แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอ ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย